สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยละกันครับผม ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านไผ่ตำบลชุมแสงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อู้สองงาน บ้านติดกันเลยนะนี่ ใครจะฟังใครล่ะทีนี้ มีเครื่องเสียงทั้งสองบ้านเลยนะครับผม <laughs> เก็กโรเลยทีมงานฟังเอาแล้วใครจะฟังใครทีนี้ โอ้ งานอะไรก็ไม่รู้นะครับผม นะ มารู้จักเจ้าของเครื่องเสียงครับผม
สวัสดีครับ
อยู่บ้าน
บ้านไผ่ครับ
บ้านไผ่
ครับ
อันนี้เล่นมานานยัง
เล่นมา สองสามปีแล้วครับ
สองสามปีแล้วได้อยู่เปิดตลอดไหม
ไม่ได้เปิดอยู่ไม่ได้อยู่เปิดตลอดมาแค่ช่วงเทศกาลครับ
ช่วงเทศกาล
ครับผม
เราทำงานอยู่ไหนนี่
กำลังอยู่ที่อยุธยาครับ
อยู่ที่อยุธยา
ครับผม
สมมติแต่ผมมาแถวๆนี้ผมไม่เคยได้เจอเครื่องนี้เลย
เครื่องนี้เก็บไว้
อันนี้ อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมได้เจอนะครับทีมงาน
เอ่อเกษมซาวครับ
เกษมซาวบ้านไผ่ตำบลชุมแสง
ครับ
อำเภอกระสังบุรีรัมย์
ครับผม
มาดู power เลยอาจารย์ power โอ้ของวอล์ก อ่ะ
ยี่สิบครับ
อธิบายเลยครับตัวไหนใช้อะไร
อันนี้ขับเบสครั้งละสามครับ
ขับเบสข้างละสาม
ครับผม อันนี้ขับเบสสองสองใบ อันนี้กลางสองใบ
เบสสองใบ กลางสองใบ
อันนี้ครั้งละสาม
ข้างละสามกลาง
อันนี้ข้างละดอกมอนิเตอร์
ข้างละดอก
ครับผม
ไอตัวตัวที่อยู่บนตู้ใช่ไหม
ครับ ข้างละดอก <laughs> ก็ของบีบีมาครับ
อันแล้ว cross อ่ะ บี บี Mark อันนี้อาจารย์ตัดเบสที่เท่าไหร่
เบสอยู่ที่ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบครับ
ตัดเบสอยู่ที่ร้อยยี่สิบ
กลางก็เริ่มจากร้อยยี่สิบขึ้นไปครับ
กลางก็เริ่มจากร้อยยี่สิบไป
ครับผม
แหลมล่ะ
เลขสองทางครับ
เล่นสองทางเออเล่นสองทาง mix เป็น เอ็กซ์ แอร์ สิบสองครับผม สวยนะครับพี่น้องครับผมนะ อีกหนึ่งชุดสวยๆนะครับ แจ่มมากเลยนะผมดู มันเล็กกระทัดรัดดีนะครับผม อันแล้วตู้เบสเป็นของ
เป็นของช่างแม็กสุรินทร์ครับแผ่นดินถล่มครับ
ช่างแม็ก แม็กสุรินใช่ไหม
ครับผม
เป็นตู้แผ่นดินถล่ม
แผ่นดินถล่มครับผม
ซื้อมานานยัง
ก็ซื้อมานานแล้วครับ ก็เรื่อยๆครับ ปีละสองใบสามใบครับ
อ๋อเราไม่ได้ซื้อตู้เดียวใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ได้ซื้อตู้เดียวครับ
ซื้อสะสมมา
ใช่ครับสะสมมา
ดอกดอกเบสล่ะ
ดอกเบของ พี อาร์ พันสองร้อยวัตต์แม่เหล็กสามสิบมิล
แม่เหล็กสามสิบมิล พี อาร์ พันสองร้อยวัตต์
ครับผม
ครับผมเสียงกลาง
เสียงกลางของคานิชนะเลิศ ทั้งทั้งหมดเลยครับแล้วก็
คันนี้ชนะเลิศทั้งหมดเลยเสียงแหลม
ครับผม แหลม เอ็น ที เอส
แหลม เอ็น ที เอช
N ครับประมาณห้าห้าหนึ่งศูนย์กับสี่สี่ศูนย์
อ๋อสองสองรุ่น
ครับสองรุ่น
เดี๋ยว ไฟพอไหมอาจารย์
พอครับพอครับโอ้
ไฟพอนะ
สองสามหนึ่งครับสบายสบายเลยครับ
อันนี้บวชทั้งสองบ้านเลยบอ
ใช่ครับบวชสองบ้าน
บ้านติดกันอีกนะ
บ้านติดกันตุ้มต่ำตุ้มต่ำ
อ๋อสนุกนะครับเดี๋ยวพาไปดูตู้ก่อน นะครับเป็นของช่างแม็ก สุรินทร์ครับผม สวยครับ ไม่ได้ฟังแผ่นดินถล่มของ ช่างแม็ก สุรินทร์นานพอสมควรครับ ส่วนมากทุกวันนี้จะเป็นของอ่า เป็นอะไรนะสูตรโนเนมไปหมดแล้ว เกษมซาวด์ครับผม สุดยอด เดี๋ยวเรามาฟังเสียงดีกว่า รายละเอียดเดี๋ยวหาเพลงก่อน เอา อะไรเหตุลายเหตุดาวเคียงเดือนครับ โอ้ฝั่งนู้นก็ตื้มมาฝั่งนี้ก็ตื้มไปเอา ลายแห่ดาวเคียงเดือน พี่ว่าดาวเคียงเดือนด้วย อ่ะนั่น อ่ะชุดนั่นแหละนะข้างบนนั่นแหละอ่ะ เดี๋ยวมาฟังชุดนี้ดูครับผมเกษมซาวครับ จะวอล์กครับ ไม่ค่อยได้เจอเลยนะครับ power ตัวนี้
เออเด้ เด้ เด้ เด้ไปไปเด้แหลมเลย
ครับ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 
แหลมเลย
ครับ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 
มาเถอะบอ จ้าเออ แหลมเลย เด้
ครับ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 
จ้า
ครับผมสวัสดีของทีมงานดาวคิงเดือนมิวสิกครับ จากสวัสดีไปยังคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพนะครับ ตลอดจนพี่น้องบ้านน้องพระองค์นะครับ ที่มารวมกันลงมาสุขสุขกันแล้วกันเนาะ ชุบชุบ สวัสดีนะครับสวัสดีสำหรับพี่น้องที่ทางบ้านน้ำนะครับนี่ ฟังไล่ยินไล่ยาวนะครับไล่ลำเพลิน
ครับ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 
จากอาจารย์ปูมือกีตาร์ลูกเรา ขอบคุณสำหรับ พี จี ซี ไลฟ์โชว์นะครับ ยิ้มไปนะพี่น้องยิ้มไปเด้อ ขอบคุณสำหรับเป่าคู่เบสครับพญานาคานะครับ พบกันเป็นประจำครับพี่น้องสำหรับทีมงานดาวเคียงเดือนมิวสิกนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้บริหารมาเวนะครับ วันนี้ความสุขหลายๆแล้วกันครับ สำหรับปีใหม่ไทยครับวันสงกรานต์นะครับเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องมันไกลเล่นเกี้ยงนะครับ ช่วงนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ เชเช ช่วงแรกครับจัดเป็นกองยาวประยุกต์กันแล้วกันครับสำหรับทีมงานดาวเคียงเดือนมิวสิกครับ จบจบ
โอเคครับ ขอบคุณทีมงานเกษมซาวด์ด้วยครับผมนะ ถ้าไม่ไม่ใช่เทศกาลก็ไม่ได้เจอกันนะ
ใช่ครับ เพราะว่าทำงานอยู่อยุธยาครับ
ครับผมอ่ะ
มารับงานช่วงเทศกาล
ครับดังนั้นก็เปิดเพลงตามงานอ่าเปิดเพลงงานบวชให้เจ้าภาพเลยแล้วกันอ่ะขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับ
ครับ สวัสดีครับโอ้สวยมากเลยครับเสียงดีด้วยครับ
เมื่อเมื่อเสื้อพอไปนี่ เมื่อเธอ